ใช้หุ่นยนต์วันแรกค่า ad ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยววันนี้มี case study ของน้องคนหนึงมาให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับมันมาจากว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่โน้ตมีการไลฟ์สดใน Facebook ใช่ไหมครับ แล้วในวันที่ สิบสอง เนี่ยพี่โน้ตมีการสอนการใช้หุ่นยนต์ AI Robot แบบ สิบ คน น้องเขาบอกบอกว่าพี่โน้ตหนูดูไลฟ์สดเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็ลองทำตามนะ ปรากฏว่าค่า ad ถูกลงไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ลองไปดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือตัวที่ก่อนใช้ robot นะครับ พี่โน้ตขออนุญาตให้ดูในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ค่า ad เราเห็นไหมครับ จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และอันนี้คือผลลัพธ์ที่น้องได้บอกว่าหลังจากที่ดูไลฟ์สดแล้วก็มาปรับตามที่พี่โน้ตบอกนะครับ อันนี้พี่โน้ตกดเข้าไปดูนะครับปึ๊บตรงนี้ จะเห็นว่าตอนนี้ค่า ad ของเขาอะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง บอกเลยครับว่าดีใจแล้วก็ว้าวมากๆเลย อันนี้ยังไม่ใช่สูตรของจริงๆนะ อันนี้พี่โน้ตแค่ลอง demo ในไลฟ์สดให้ดูแบบฟรีๆ ดังนั้น ใครที่มาเจอกับพี่โน้ตนะครับ พี่โน้ตมั่นใจว่าค่า ad คุณจะลดลงไปอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใครสนใจทักมาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้พี่โน้ตเปิดสอนเป็นกลุ่ม สิบ คนที่กรุงเทพนะครับ เจอกันที่รามอินทราแล้วเจอกันนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ